โจ้หลายๆคนน่าจะร้องตามกันได้ โอ้โห เยอะมากนะครับผม เอาขอเสียงแฟนคลับพี่เป๊กหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห เยอะมาก ผมเองก็เป็นแฟนคลับพี่เป๊กนะครับผมเมื่อก่อนก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานกัน แล้วก็ เป็นคนที่น่ารักมากนะครับผม ก็เพลงนี้ครับมอบไปกับทุกคนแล้วกันนะครับ ไม่มีใครรู้ครับ
คำที่เราบอกรักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมาลาย เป็นแค่คำหวาน ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากไปก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Come on girl ช่วยกันร้อง คนจะรักแค่คนไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีๆซึ้งชวนฝันใฝ่ ก็ส่งไปให้กัน เป็นแค่ ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับผม
It's P E C to the K.
ขอบคุณครับ
Yeah, girl, your waist, let me feel you taste okay. Shorty, you must know. You got me in the mood. Do a little bit better. Nobody else has to you. You don't have to care, so I know you baby.
ไปต่อเป็นแค่ ทำให้ฉันฝันและรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร อยากรู้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป ต่อไป
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ โอเคโอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่าหล่อรู้แล้วว่าหล่อ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม จริงๆก็ไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้มา ร้องเพลงแล้วมีคนมากรี๊ดผมขนาดนี้นะฮะเพราะว่าผมเองก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่ มีเสน่ห์ที่รอยยิ้มแค่นั้นเองนะครับผม สวัสดีด้านบนด้วยนะครับผมนะฮะ อ่าขอบคุณมากครับ มีทิชชู่ไหมฮะอ๋อต้องถ่ายรูปด้วยนะครับผมอ่า ขอบคุณครับผม ใครมีทิชชู่ซับหน้าผมสักนิดนึงได้ไหมครับ อ๋อมี ดื่มน้ำหน่อยนะครับผม สวัสดีกันไหมครับ โอเคสบายดีนะฮะปลุกไงปลุกเดี๋ยวเผื่อหลับเผื่อหลับเผื่อแบบว่าเออฟังเพลงช้าไปสองเพลงแล้วนะครับ อ่ะพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับผม The Masked Singer ดูกันไหมฮะ บางคนก็เอาเดาออกนะซีซั่นสองก็หลายคนก็เดาออกนะครับชอบเพลงล่าสุดมากเลยที่ เหมือนจะเป็นเสียงพี่โอมฮะใช่ไหมอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่า ไป ไซโคบอกหรือเปล่านะครับก็ถ้าผมไปประกวด The Masked Singer อยากให้ผมจำได้ไหมฮะ เฮ้ยจำอะไรได้ ขาสั้นเหรอ บ้าบอคอแตก หล่อขนาดนี้ ผมทำเสียงได้หลายคนมากนะคุณไม่รู้หรอกจริงๆอยากลองวะล่ะ อ่ะสมมติผมดัดเสียงเป็นพี่ติ๊กชิโร่
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง
แต่ละ เอาใครอีกได้หมดเลยพี่แบงค์นะ
เช็ดน้ำตา แล้วมองกันทำไม ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ
ไอ้กันพี่กันพี่กัน
แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ ดอกทองกวาวบานเย็นแต่ชอบชอบชอบ โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ
ขอบคุณมากครับผม เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายมากๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เต้นไปแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าดีสักอย่างไหม นะครับขอบคุณมากครับผมอ่ะเพลงต่อไป